ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงนะครับ พาแม่บ้านมาซักผ้าที่ ที่บ้านไร่ริมสวนครับ นี่บ่อ บ่อที่เลี้ยงปลาของเราครับ น้ำใสมากเลยครับ น้ำใสมากเลย ฮะ น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาครับ ฮะ สายบัว กำลังชูช่อสวยงามนะ เวลาเที่ยงนี่โห เที่ยงแล้วอากาศยังเย็นอยู่เลยครับตอนนี้ นะ ต้องก่อกองไฟไว้ครับ ข้างที่เราจะไอ้นี่ฮะ ข้างที่เราจะซักผ้าครับ อากาศเย็นมาก ครับ
เยี่ยม
โอเคครับ